7 ปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นข่าวใหญ่ในวงการปะการังอยู่ช่วงหนึ่งก็คือพบว่าผลิตภัณฑ์ที่พวกเราใช้กันปกติประจำวันอย่างครีมกันแดดเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อตัวอ่อนปะการังทำให้ปะการังฟอกขาวก็เริ่มมีการรณรงค์มากขึ้น ก็คือหันไปหาครีมกันแดดที่ไม่มีสารเคมีพวกนี้ในเมืองนอกที่เขาเคลมว่าเป็น ReefSafe เขาก็ไม่ได้เลิกใช้ทั้งหมดเขาแค่เลิกใช้บางตัวเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าอยากที่จะผลิตครีมกันแดดที่เป็นมิตรต่อปะการังอาศัยข้อมูลงานวิจัยเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อปะการังเลย หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะแค่ครีมกันแดดเนาะมันไม่น่าจะสร้างผลกระทบได้ขนาดนั้นแต่พอลองดูปริมาณเวลานักท่องเที่ยวไปเที่ยวพร้อมๆกันจำนวนมากทุกอย่างก็จะถูกชำระล้างออกสู่ท้องทะเลหมดเลยรวมๆเนี่ยถึง 14,000 ตันต่อปีแน่นอนว่าครีมกันแดดอย่างเดียวอาจจะไม่ได้ทำให้ปะการังตายแต่ตอนนี้เนี่ยปะการังเนี่ยต้องเผชิญโลกร้อนอุณหภูมิน้ำทะเลที่สูงขึ้นการซ้ำเติมจากสารเคมีผมคิดว่าก็เป็นสิ่งที่เราควรจะหลีกเลี่ยงตอนที่เราคิดเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่มีแบรนด์ในประเทศไทยที่เป็นครีมกันแดดที่เป็นมิตรต่อปะการังทางเลือกหนึ่งก็คือนำเข้าแต่ก็พบว่าราคาจะค่อนข้างสูงก็เลยมาคิดว่าถ้าอย่างนั้นลองผลิตคิดสูตรในเมืองไทยเลยดีกว่าเพื่อให้ผู้บริโภคไม่ต้องมีอุปสรรคเรื่องของราคาที่มันสูงเกินไป เราก็พยายามสื่อสารกับนักวิจัยที่อยู่ที่อเมริกาเราก็อาศัยงานวิจัยของเขานี่แหละมาใช้ในการพัฒนาสารเคมีที่มีผลกระทบหลักๆอย่างพวก oxybenzone octinoxate octocrylene พาราเบนก็คือทำให้แน่ใจว่าไม่มีสารประกอบพวกนี้แล้วก็ใช้เป็น non-nano zinc oxide ไทเทเนียมไดออกไซด์ซึ่งก็เป็นสารที่เป็นเหมือนกับสินแร่ตามธรรมชาติมีประสิทธิภาพในการกันแดดเช่นเดียวกันจะไม่มีในเรื่องของ microbead ไมโครพลาสติกสามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ปลอดภัยต่อผู้บริโภคด้วย แน่นอนว่าการที่จะทำให้ปะการังยังอยู่ได้ในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมคิดว่าทุกคนต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคผู้ประกอบการเองก็ต้องปรับเปลี่ยนวิถีการผลิตเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า ReReef เองเนี่ยเราก็เลยต้องพัฒนาเครื่องมือที่จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีกว่าถ้าสังคมมีความเข้าใจมีความตระหนักแล้วแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยการเติบโตของบริษัทเราก็เป็นตัวชี้วัดสำคัญอันหนึ่งว่ามันเป็นไปได้ในการที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงผ่านการบริโภคที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม